เช้านี้จะไปนั่งเรือไปไหนนะนั่งเรือ
ไปที่หาดขวดครับ เป็นหนึ่งในหาดที่สวยที่สุดในเกาะพะงัน และไฮไลท์ก็คือเราจะเดินขึ้นหน้าผาที่เป็นจุดชมวิวสวยๆ เดี๋ยวเราเอาภาพมา ฝากผู้ชมทางบ้าน <laughs> นี่นี่
โอเคเดี๋ยวต้องนั่งเรือไปก่อนวันนี้พี่พี่บอยใช่ไหม
พี่บอย พี่บอย
โอเคเนาะก็เดี๋ยว
พี่บอยเป็นชาวประมงท้องถิ่น แล้วพี่บอยก็ มีฝีมือ พี่บอยเป็นช่างไม้ แล้วพอมีเวลาว่างก็ออกไปจับปลา เป็นชาวประมงท้องถิ่นที่นี่ แล้วพี่บอยก็ มีเรือพาเราไปเที่ยว
นี่เลยนะครับลำนี้เรือของพี่บอย
เออวันนี้ดีเหมือนกันนะมันก็ไม่ร้อนนะ
สวัสดีครับ นี่เป็นแก๊งหินถ่วงเรือข้างหน้านะครับ เดี๋ยวต้องนั่งเรือประมาณกี่นาที
สามสิบยี่สิบถึงสามสิบนาที
โอเค
แป๊บแป๊บแต่ถ้าเดินที่ประมาณสองชั่วโมงเหมือนกัน
เอองั้นนะ
มีมีจะเดินก็ได้จะนั่งเรือก็ได้มีสองทาง
เอองั้นนั่งเรือเหอะ
เราเลือกทางไหน หรือว่ามันก็มีอีกมันมีถนนเหมือนกันที่จะเป็นถนนแบบออฟโรดเลยส่วนใหญ่ต้องเป็นคนที่แบบมีประสบการณ์แบบขับมอเตอร์ไซค์วิบากเงี้ยถึงจะพาไปได้
โอเคงั้น
น้ำไม่มีแบบ เราเราเลือกเราเลือกทางง่ายที่สุดเราไปเรือ
นั่งเรือ นั่งเรือนั่งเรือดีสุด
เมื่อวานยังลมแรง
อย่างนี้ถือว่าแทบไม่มีคลื่นเลยใช่ป่ะ สงบมาก
ไม่มีสัญญาณเลยเหรอ ก็มันมันเข้ามาในหุบพอดีอ่ะ
ครับก็มาถึงหาดขวดแล้วนะครับ ตอนนี้แบบเงียบมาก แทบจะเป็น กลุ่มเดียวเลยที่อยู่บนหาดนี้
เขาบอกว่า
ฮะ
เหงือไอ้ต้นสามสี่ต้นที่มึงเห็นสูงๆโผล่มา
เฮ้ยนิดเดียว มะพร้าวสามต้นนั้นใช่ไหม
ใช่
ใช้ชีวิตหนักไปหน่อย
อ่าได้ปะ
ใช่
ผู้นำทางของเราเคยมาไหม
ไม่เคยครับครั้งแรกเหมือนกัน
แป๊บนึง
ครั้งแรกแต่เคย
อ๋อนี่มีป้ายอยู่มีป้ายอยู่เราเห็นป้ายคำว่าวิวอยู่นะ
ไหนครับ viewpoint เขาบอกให้ดูตามป้าย
นี่ไงตามถนนนี่แหละ
นี่เหรอ
ใช่ป่าวะ
เฮ้ย
ว่าใช่แล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย มีทางเดินไปได้ว่ะ
มันเป็นทางเดินปะล่ะ เออใช่ใช่ เข้าป่าแล้วมึงที่ยุงเยอะ
โอเคโอเค
ของจริงว่ะ
เริ่มละเริ่มละละครชีวิตจะเริ่มขึ้นหลังจากนี้ นี่ฮะคิดว่าคนที่มาที่นี่ชุดสุดท้ายนี่เข้ามาล่าสุดนี่เมื่อไหร่วะ
อะไรนะ
นี่แหละ ก็มีคนบอกว่าเดินแค่ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
เอามาก็ไม่ได้ใส่
ใช่ไหม
เดี๋ยวกูก็เอากางเกงว่ายน้ำมาเลยไอ้สัตว์
แต่อย่างพร้อมกันมันยากอยู่นะเว้ย
อ่ะบรรยายหน่อยครับ
โอ้โห
เดินก่อน
เออเดินก่อนแป๊บนึงเฮ้ยแต่ถ้าเกิดขึ้นไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันจะแป๊บเดียวเว้ย มันไล่ระดับมันไม่ได้แบบเดินเรื่อยๆ
ครับครับมา เออ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เดินมาแล้วก็เหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยเหมือนกัน
แต่ทางที่ แต่คือทางจริงๆคือยังยังพอมีทางให้เดิน
โอ้
นี่คืออะไรจะ
เฮีย
เพื่อลงสุดขีด
ชักชวนคนอื่นมาอีก
มันมันก็บอกเฉยว่ามันก็
แต่มาถึงจุดนี้แล้วนะครับก็ดูรอบๆก็คือเหมือนจะใกล้แล้ว
อธิบายอธิบายความรู้สึก เอาน้ำเอาน้ำมา
แต่ยังไม่ใกล้
แต่แม็กไม่ใกล้สักที
ล้างขาก่อนไหม
คือถ้าเห็นยอดไกลๆก็คือตรงนู้น
เอาเสื้อมาฝากกูปะล่ะ เออ ตัวเปล่า
มึงดูเอ้ยหายใจเบาๆมันไม่ได้หรอก
ไปแล้วไปโดนอะไรมาวะเนี่ย
หินนั่นแหละ
โดนตั้งแต่ขึ้นอ่ะ
ยังไม่ทันทำเหี้ยเลย
มาอยู่ตรงนี้ไหมที่โล่งๆ
โย่
ว้าว ไปแล้วหนึ่ง
อืม
เพิ่งผ่านมาสิบห้านาทีเองนะ
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
อ๋อนี่ผ่านมาสิบห้านาทีเหรอ
สิบ สิบเจ็ดนาทีก็ได้
Heart rate heart rate เริ่มมาเหมือนวิ่งเหมือนวิ่งโซนโซนสี่
ร้อยยี่สิบ
มึงเหรอใช่มึงฟิตจังวะ
ฟิตที่อะไรล่ะ
กูร้อยหกสิบเนี่ย
ร้อยหกสิบเหมือนกัน
จริงปะเนี่ย โอ้
โคตรฟิตเลยบอกให้นี่คือไม่แน่ใจว่าที่มึงดูในรีวิวมาคือเขาบอกระหว่างทางมาว่าระหว่างทางมันลำบากขนาดไหนหรือว่าเขาถ่ายตอนถึงแล้วเลย เออ
เป็น
มีแค่หัวกระท้าย
รีวิวฝรั่งปะ
ของฝรั่งไม่ไม่มีคนไทยรีวิวมีแต่ของฝรั่งเลย
นี่เราเป็นคนไทยกลุ่มแรก
ไม่หรอก คือคงคงเป็น คนไทยกลุ่มหลังๆแล้วแหละแต่ว่าที่ผ่านมาเขาไม่ต้องรีวิวเพราะมันดูไม่มีอะไรพิเศษหรือเปล่า
อาจจะไม่มีแรงรีวิวก็ได้
มันขึ้นไปถึงแล้วไม่คุ้มค่ากับการรีวิว
ไอ้เหี้ยเหนื่อย
แล้วปวดขี้เหรอ
มีทิชชู่นะ
ยูเปียก
ไม่เปียกนะ
เอาป่ะทิชชู่ป่ะ เฮ้ยที่หลบๆหน่อยนะเว้ยเดี๋ยวตอนลงก็ต้องทางเดิมป่ะวะ
ที่บนทางเดินอะไร
มึงขึ้นไปขี้ข้างบนได้ไหม
อันนี้อุบัติเหตุอุบัติเหตุฉุกเฉินฉุกเฉิน
อุบัติเหตุทางทวาร
อืม
ขึ้นไปก่อนเลย เออเอากระเป๋ามา
อ่ะ เรามาต่อกันนะครับ
ไปต่อ
ไป ขึ้นมาก่อนไหม
ดอกแรก ได้ได้ได้
เอาละบาทมันไม่มีบาทเลย
ตอนขึ้นอย่างห้าว ตอนลงอย่างเหี้ย
ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะครึ่งทางแล้วหรือเปล่ายังไม่มีใครรู้เพราะว่ายังไม่เคยมีใครมานะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเรา
รอ รอชุดหลังอีกแป๊บหนึ่ง
ผาเนี้ย
มากันครบแล้วไปต่อปะ
<laughs>
สตอปะวะ สักพักนี้ต้นสตอขึ้นกลางป่า
นี่นี่ป้ายอยู่นี่
เชี่ยยังมีป้ายอยู่ ตรงว่ามันขึ้นจากนี้กันปะวะ
เออ
ถ้าคุณเจอหมีอยู่ในป่าคุณจะทำอย่างไรระหว่างหลบอยู่หลังต้นไม้กับวิ่งหนี
สู้แม่งเลยเฮีย
คุณอยากให้ผมสู้กับมันใช่ไหม
ใช่
ต้องสู้ปะ
ต้องหนีดิ เออ เชี่ยตายอย่างบ่อย เออทางไหนนะนั่นหรอหรือตรง
ตรงวะ ตรงแหละ
ตรงถึงซ้าย
อันนี้คือตรง
เออตรงนี้แหละ ดูเป็นทางเว้ย
อันนั้นน่าจะเฮี้ยไป
ทางราบเมื่อกี้มันคือของของปลอมอ่ะ ไอ้กือแม่งตอบ เอ
แล้วอันนั้นคืออะไรทางกลับเหรอ
เอ
ทำไมมีอีกทางวะ
ไหนดูแบบดิ
ดูโล่งด้วยนะใกล้แล้วว่ะใกล้เข้าทางหลักแล้วว่ะ
แต่อันเนี้ยน่าจะลงอีกทางหนึ่ง
อีกห้าสิบเมตร เมื่อกี้ยังไม่ถึงร้อยเมตรเมื่อกี้
นี่เนาะ ถึงแล้ว
กูว่ากูถึงแล้วป่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
แดด
เออ
โอ้ย ใช้เวลา ห้าสิบ นาทีในการเดินขึ้นมา
แต่ที่ตรงนี้เดินเดินไปได้อีกเนาะข้างหลังเนี่ย
ไปได้อีกนิดนึงนะครับตรงนั้นน่าจะสวยกว่า
เดี๋ยวรอให้เขา
มาแล้ว
ลงกันก่อน
จราจรครับข้างเล็กน้อย
นี่นะครับมีอะไรมาในเงามืดนะครับ
เฮ้ย เอาน้ำมาให้ไง เฮ้ย สวยอยู่นะหืม นั่นสมุยปะวะ
กูว่านั้นเกาะเต่า เออ นั่นเกาะเต่าเพราะว่าอันนี้มันอยู่ทิศเหนือ นี่คือทิศเหนือของเกาะพะงัน
แล้วนั่งเรือมาเพราะว่าคิดว่ารถเข้าไม่ได้
เดินฉลกลำเหมือนกันครับ ไอ้เหี้ย
ลงลำเหมือนกันด้วย
พีคครับ
ขับรถมาเดินมาสิบนาทีถึงเลย
พีคครับ
พี่ยังไงไหนไหนช่วยช่วย
เราใช้เวลาเดินมา ห้าสิบ นาทีนะครับ โดยขึ้นมาจากทางเรือ
เราเสียค่าเรือสองพัน
นะครับ แต่ว่ามีพี่ๆเขาเนี่ยเดินขึ้นมาฉามแล้วใช้เวลาเดิน สิบห้า นาทีนะฮะบอกว่าขึ้นรถมาครึ่งทางครับ
ห้าสิบนาที
เราเดินมา ห้าสิบ นะครับ
ไม่ได้ มันต้อง adventure อย่างนี้ดิวะ
ยังไงอยากถ่ายบ้าง
เออถึงว่าทำไมพี่
อันนี้กี่นาทีนะ
อ่าสิบนาที
โอ้
ผิดนะ
นะครับก็มาถึงจุดสุดท้ายนะครับ จุดชมวิวหาดขวดนะครับ ข้างหลังก็โห
ด้านซ้ายนะครับจะเป็นหาดขวดครับผม
ที่เรานั่งเรือ ลงมาแล้วก็เริ่มเส้นทางของเราเมื่อกี้นะครับ
เมื่อชั่วโมงที่แล้วครับ
ชั่วโมงที่แล้ว แต่คนอื่น ใช้เวลาเดินสิบห้านาทีเท่านั้นนะครับ ก็ ถือว่ามา เน้นประสบการณ์ประสบการณ์
ออกกำลังกาย
adventure นะครับ อดีตคนเคยฟิตก็ต้อง มาเส้นทางที่ยากๆหน่อย ไอ้มึงอ่ะมึงเงียบมึงไม่มีสิทธิ์พูดกือ
คือเรามา
นะหาตรงนู้นเนาะแล้วก็เดิน
เออ
เนี่ยผ่านสักป่าเนี่ยต้นมะพร้าว
เนี่ยน่าจะแนวยาวนี้เลยเนี่ย
อ่าแล้วก็
อ่า แนวยาวนี้เสร็จปุ๊บ ขึ้นอ้อมข้างหลังนี่มาครับ
เป็นไงบ้างแต่ละคน
เหนื่อยเฮีย
แต่ว่าวิวเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับใครที่อยากมาสัมผัสวิวตรงนี้นะก็ศึกษาเส้นทางดูดีๆนะครับมันมีมาได้หลายทางนะ
แนะนำว่าให้ขับรถ แนะนำว่าให้ขับรถมา
พร้อม
อย่ามาทางเรือครับผม
แล้วเดินขึ้นมาครับอย่ามาทางเรือนะครับ
อืมอืมนะประมาณนี้นะครับรีบๆ
อ่า
เรา
ถ่ายรีบๆไป
เราโชคดีครับมาช่วงโควิดคนน้อยๆนะครับก็ทำให้เรามีเวลาถ่ายรูปนานครับผม
อืม
ไปไปไป
ไปกลับ
ขอถอดเสื้อหน่อย ไม่
ก็เหลือกลับกันมาแค่ห้าคน
ห้าคนอีกคนหนึ่ง
อีกสองคนนะครับ
จะไป ผจญภัย
สองคนใช่ไหม
เอาไปเลยครับ
ไม่ไม่ไปเลยครับไปเลยครับ อีกสองคนกลับไปทางรถแล้ว
อีกทางครับ
เขาเขานั่งรถกลับ
เดินลงมาไม่ไหว